อะไรอย่างเงี้ย ไปกว่าจะถ่ายเราเอามือลงเลยค่ะเอาให้มันมีมือพูดค่ะ แม่ถ้าแม่ยังอยู่อ่ะแม่กดถ่ายทีสิแม่
ไป เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันว่าที่พักของเราเป็นลักษณะไหนเดี๋ยวให้การ์ตูนพาไปดูไปดูกันครับไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่เชียงรายเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราพามาที่ผาฮีนะคะ ทุกคน อันเนี้ยเป็นที่พักของเราชื่อว่าผาฮีวัลเล่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านใน มาเลยค่ะ แล้วก็ตัดนี้ได้ไหม ในระหว่างทางที่เดินเข้าตัวรีสอร์ทนะคะ ก็จะมีป้ายที่ทุกคนมาก็จะเขียนเป็นที่ระลึกแบบนี้นะทุกคน
แล้วเราจะไปเอามาได้จากที่ไหนแบบนี้
เดี๋ยวเราต้องไปถามเขาข้างใน ทุกคนก็จะบรรยายความรู้สึกที่มีจากที่ที่บางคนก็จะลงวันที่ที่ตัวเองมานะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในเขาบอก
น่าจะต้องซื้อไหมไม่น่าฟรีนะ
ไม่น่าซื้อนะน่าจะทำเอาไว้
หรือไงหรือ ว่าเฉพาะคนที่มาพักแล้วเขาก็จะให้อย่างนี้เหรอ
น่าจะให้เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนการแบบ เช็คอินของที่พักโปรโมทอะไรเงี้ยเขาแอบกระซิบมาว่าที่เนี่ยพิซซ่าเตาถ่านอร่อยมากเลยนะทุกคน
เออ เพราะว่า
เราต้องลอง
เห็นบริเวณตรงนั้นเห็นไหมมีเตาถ่านด้วย สำหรับอบพิซซ่าไปเดี๋ยวไปดูด้านในกัน
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านในนะคะ เข้ามาก็จะเจอวิวแบบนี้ เย็นมาก นี่วิวด้านหน้าของเรา ถ้าช่วงเช้าๆน่าจะมีหมอกแบบว่าลอยๆ
เดี๋ยวเราลงไปดูกันข้างล่าง อ๋อ ตรงนี้เป็นส่วนของ
เป็นส่วนของโซนกาแฟ ถ้าใครไม่ได้มาพักที่นี่ก็สามารถมากินกาแฟมาสั่งพิซซ่ามาสั่งอาหารทานได้นะคะ
กาแฟใช่ไหมตรงนี้ เออบรรยากาศมันดีมากนะทุกคน
ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เนาะ
นั่งทานพิซซ่าอะไรก็ห้อยแบบเป็น
ดูดิดูดิ โอ้ยชิลจัดไหนลองนั่งไหนลองนั่ง
feel ห้อยขา test
ให้ดูหน่อยแล้ว
เดี๋ยวนะ
เออเออ
วอออกไหมนี่แวบ
<laughs> โอ้ย
นี
นี่
่
เป็นอย่างนี้เลย
อุ้ยมีหมู่บ้าน มองไปเห็นไหมอ่ะ มันแพนไปเห็นไหม เป็นหมู่บ้านกลางหุบเขาเหมือนแม่กำปอง
อ๋อตรงนู้น โหตรงนี้เป็นเนินประมาณเนิน 1,300 1,400 เนาะความสูงจากระดับน้ำทะเลก็ประมาณ 1,300 1,400 เมตร
อันนี้ก็เป็นห้องพักนะ
ใช่ด้านล่างตรงนี้
มีแค่ 4หลังนะคะที่นี่
ก็ได้ข่าวว่าก็จองยากเหมือนกัน
มาก
ก็ต้องเอาวันที่ประมาณช่วงที่คนเขาไม่ค่อยเที่ยวกัน
แอบกระซิบบอกเลยว่าจองยากมากกว่าจะได้อะจองประมาณ3
ใช่
เดือน
จองล่วงหน้าไว้นะ นี่โซนนี้ก็สำหรับเอาไว้กินกาแฟกินอาหารเพราะว่าตรงนี้เป็นโซนที่เอาไว้สั่งเหมือนเครื่องดื่มและอาหาร ตุนอาหารกินเฉพาะตรงนี้หรือว่านำลงไปกินที่พัก
ถ้าเราพักก็สั่งแล้วก็เอาลงไปกินได้แต่ถ้าอาหารเย็นนะเขาจะเสิร์ฟข้างบนกับอาหารเช้าแต่ถ้าเป็นพวกพิซซ่าพวกอะไรเราก็สั่งลงไปกินที่ห้องได้
อ๋อ โอเค พอลงไปข้างล่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องพักเดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณในห้องพักกันเนาะว่าเป็นแบบไหน
จะกิ้งแล้ว
นี่
อันนี้คือทางที่จะลงไปห้องพักเรา
อือหือ
<laughs> ตอนนี้เด็กๆอยู่ห้องพักกันแล้วนะคะ ไป เราจะพาไปดูบรรยากาศวิวหลักล้านห้องพักของเรา ตอนนี้เด็กๆก็อยู่ห้องกันแล้วนะ
เละไหม
น่าจะนิดหนึ่ง ชวบ พาไปดูห้องน้ำก่อนเลย นี
โอ้
่
ห้องน้ำดีห้องน้ำดี
ห้องน้ำดี มีน้ำอุ่นนะคะ
โอเค
โอเค แยกโซนเรียบร้อย เข้ามาก็ เป็นเตียงแบบนี้ 2 เตียง ห้องนี้ก็จุได้ประมาณ 5-6 คน
สำหรับครอบครัวใหญ่
นี่
กับอีกหนึ่งเตียงนี่
กำลังดวลเกมกัน
อันนี้เป็นคอนเน็กข้างล่างก็คือเป็นโซนเอาไว้นั่งดื่มด่ำรับประทานอาหารชมบรรยากาศไปดูกัน
ลงมา นี่เขาจัดสวนหย่อมให้ด้วย เป็นแบบว่าบันเทิง ว้าย เดี๋ยวเด้อผม เด็กๆมุ่นตุ้น ก็มีโซฟา2ตัว ทีวี ที่นี่ไม่มีแอร์นะคะ จะเป็นพัดลม แต่ว่าแทบจะไม่ได้เปิดเลยอะเพราะว่าเย็นมาก
นี่เปิดออกมาก็เป็นวิวหน้าที่พักแบบนี้เลยนะครับว้าว มีอ่างตรงนี้ด้วยสำหรับแหมแบบแช่นิดนึงเนาะสำหรับแช่แบบน้ำอุ่นนี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นแช่แล้วก็ดูวิวสกอนหน้าห้องพักนะครับ นี่วิวแบบนี้เลย หน้าที่พักของเรา นี่ โอ้ตรงนี้ค่อนข้างสูงนะต้องระวังนิดนึง แบบนี้
เสร็จจากที่พักนะทุกคนเราจะขึ้นไปดูด้านบนต่อนะว่าด้านบนมีอะไรบ้างไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
เอานั้นเรามาดูแผนที่กันก่อนว่าเราจะไปไหนมันมีแผนที่บอก
นี่เราอยู่ตรงนี้
เราอยู่ตรงประตูนี้
แล้วเราจะไปประตูผี ตรงนี้คือจุดนี้เราจะไปทางไหน
หลังจากที่เราดูแผนที่แล้วก็เดี๋ยวถ่ายแผนที่ไว้เดี๋ยวเราไปเดินดูจุดต่างๆตามแผนที่นี่น่าจะเป็นแหล่งเช็คอินแหล่งจุดท่องเที่ยวของบนผาฮีนี่เนาะ
เราจะไปดูโรงคั่วกาแฟเดี๋ยวเราเลี้ยวลงไปซอยเมื่อกี้ก่อนโรงคั่วกาแฟผาฮี
ไป
ปะ มันอยู่ซอยนี้นี่ป้ายอยู่ตรงนี้
สรุปได้เดินกลับขึ้นมาใหม่ โถ ตรงนี้ก็คือผาฮีโรงคั่วกาแฟ เป็นต้นตำรับโรงคั่วกาแฟของที่นี่เลยนะครับใครมาผาฮีที่
เอ้ยเหนื่อย
ชอบกินกาแฟใช่ไหม
ใจเต้นแรงมาก
ต้องลองมาชิมดู
ไม่ใช่ที่เนี่ยก็คือ signature ของเขาก็คือเมล็ดกาแฟ
โอ้ เหนื่อย
ซึ่งแบบ <laughs> โอ้ยเหนื่อย
คือ
มันเป็น
มันเลยลงไปไกลแล้วต้องกลับขึ้นมา
ผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกนอกอะทุกคนแล้วมันเป็นขึ้นชื่อของที่นี่มากก็คือเป็นของฝากใครมาที่นี่ก็ต้องซื้อเป็นของฝาก
ไปเข้าไปดูกัน
เหนื่อย
เป็นไงด้านใน
เป็นร้านกาแฟก็เป็นโรงคั่วกาแฟแต่เขาไม่น่าจะให้เราเข้าไปดูข้างในก็คือเป็นบรรยากาศแบบนั่งกินกาแฟค่ะเข้าไปดูข้างในหน่อยไหมถ่ายวิวนิดนึง
ใช่
คือ
เดี๋ยวถ่ายเข้าไปถ่ายให้ดูว่าข้างในเป็นแบบไหน
ข้างใน ดูคือวิวข้างๆเขาสิ
นี่ครับ
แล้วเข้ามาก็จะเป็นวิวแบบนี้ เดินมาดู
จริงๆตรงโรงคั่วกาแฟเนี่ยเป็นจุดสูงของผาฮีเลยนะ
นี่สูงสุดใช่ไหมสูงสุดยัง
คือ ใช่คือต้นทางตรงป้ายตำแหน่งตรงข้างป้ายผาฮีเลย ป้ายหมู่บ้านผาฮีเนาะมันก็เลยเนี่ยเห็นวิวเนี่ยครับทุกคน คือเห็นบ้านทุกหลังอะที่อยู่ใน พื้นที่ตรงเนี้ยทั้งหมด
เป็นเหมือนหุบเขาลง
นี่ แบบนี้
เหมือนหมู่บ้านในอ้อมกอดหุบเขา
ใช่ก็จะมีประมาณนี้หมู่บ้านผาฮีที่เราเห็น
แต่หมู่บ้านผาฮีก็คือส่วนใหญ่ที่พักจะเป็นโฮมสเตย์นะทุกคนจะเป็นแบบวิถีชาวบ้านน้อยมากที่จะแบบเป็นแนวแบบ luxury
ใช่
แล้วก็ไม่มีแอร์นะคะที่สำคัญเพราะว่าที่เนี่ยอากาศหนาวตลอดทั้งปี
ใช่ มาถึงตอนเที่ยงยังหนาวเลยครับ
หนาวมากตอนนี้ก็ยังหนาวสุดๆจะไปสะพานมา
คือต้องวางแผนดีๆก่อนเพราะว่าเมื่อกี้คือที่เนี่ยเดินขึ้นเดินลงแล้วมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากครับเพราะว่ามันชัน
แล้วกลับไปเอารถกัน
<laughs>
เดี๋ยวเราจะไปสะพานไม้ซึ่งก็เป็นอีก signature ของที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันขอให้ฝนอย่าตก เดี๋ยวเราไปเอารถมอเตอร์ไซค์กันแว้นไป
ตรงนั้นก็มีที่ถ่ายรูปกับ จุดเช็คอิน นี่เป็นชาวรูปชาวดอย เนี่ย ชนเผ่า อย่างนี้
สาวอาขาเขาคนเนี้ย
สาวอาคา
ใช่เมื่อก่อนคนนี้สวยมาก
โอ้โห
สวยจนกลายเป็นหุ่นเลย
สวยจนกลายเป็นหุ่นเลย พี่เขาบอกว่า คนนี้สวยมากเมื่อสมัยแต่ก่อนนะครับ
อันนี้มาเที่ยวหรือมาพัก
อันนี้มาเที่ยวครับ
เที่ยว
มาเที่ยวมาพัก
พักอยู่ตรงผาฮี้วัลเล่
ด้วย
อ๋อวัน
ไปพี่เขาบอกว่าให้ไปดูตรงนู้นต่อจุดต่อไป
ไม่อันนี้จะพามาดูอันนี้ก่อน
อันนี้เราก็ออกจากคนสวยที่สุดไปก่อน
โลชิงช้า อันนี้คือโลชิงช้าเป็นนะ ประเพณีของหมู่บ้าน
ปีหนึ่งเล่นได้ 4 วันถ้าใครมาจังหวัดพวกนั้นเล่นได้ทุกคน
อ๋อ
อันนี้เขาไม่ได้เปิดให้เล่น อันนี้เขามัดเอาไว้อยู่
แต่ถ้าเป็นช่วงกิจกรรมอาจจะเล่นได้
ใช่
โลชิงช้าก็คือเป็นประเพณีของหมู่บ้านที่ใครจะจีบกันจะต้องนัดมาจีบที่ตรงนี้เท่านั้นนะคะทุกคนก็คือจะแอบไปจีบกันแบบลำพังอะไร
มันคล้ายโลสำเภาไหม
ไม่ใช่คนละ
เหมือนในแม่กาลเกต
อันนี้ก็คือเอาจะมีสาระ
<laughs> ไม่ใช่นะ <laughs>
ก็คือว่าจะต้องมาจีบกันตรงนี้จะต้องให้มีคนเห็นรู้เป็นพยานห้ามไปแบบห้ามไปลับๆห้าม
อ๋อ ต้องมาจีบกันที่ตรงนี้
ใช่ห้ามไปคุยกันลับๆก็คือต้องนัดเจอกันที่ตรงนี้เท่านั้น
พอจีบกันแล้วนั่งชิงช้าด้วยกันแล้วแกว่ง
ก็ลงไปเลย
ลงไปเลยไปนู่น ไปเดี๋ยวไปดูอันอื่น
ถัดไปจะเป็นประตูผี
ไป
เขาบอกว่าจะมีผู้หญิงกับผู้ชายเฝ้าเป็นหุ่นเหมือนเมื่อกี้ที่เมื่อกี้แต่ว่าไม่ใส่เสื้อผ้าให้เราเข้าไปถ่ายรูปได้แต่ว่าห้ามจับนะคะอัน
นั่น ตรงนี้ก็มีชิงช้า
นี่ไงน้องกำลังเล่นอยู่ ทุกๆปีจะมีงานประเพณีอย่างที่บอกก็คือปลายสิงหาต้นกันยาจะอยู่ช่วงประมาณนี้ชาวบ้านก็จะแต่งตัวแบบเป็นเผ่าอาข่าแบบว่ามาร่วมกิจกรรมกัน
นี่ ชิงช้า แต่ว่าชำรุดอยู่เราอาจจะเล่นไม่ได้ เอาถ่ายให้ดูก่อน นี่เป็นแบบนี้ ชิงช้าของชาวเผ่าอาคานะครับ นี่ ถ้าขึ้นไปอยู่ข้างบนก็คงจะเสียวอยู่ เพราะว่าสูงๆอยู่เหมือนกัน ไปดูประตูผีกันต่อ ถึงแล้วนะครับ ประตูผี
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ อย่ามั่ว
เดี๋ยว
โอ้ย
เขาบอกว่าอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่
หมู่บ้านเล็กๆก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแม่กำปองนะทุกคน
นี่ไม่ใช่ตัว นี่ไม่ใช่ประตูผี
นี่
ไหน
ไม่ใช่อันนี้บ้านร่างทรงคือทุกที่อะเขาก็จะมีป้ายมีบ้านหมอผีมีบ้านร่างทรงคือที่เนี่ยก็ยังเป็นชนเผ่าที่เขาก็ยังนับถือผีอะทุกคนเป็น feel แบบ ลึกลับลึกลับ
อ๋อ นี่ไงใช่ไหมประตูผี เขาบอกว่าอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ๆ ลองเดินลงไปดูก่อน ไป
เนี่ยใช่เหรอนี่เจอแล้วป้ายอยู่นี่ นี่ไงคะนี่
อ๋อเนี่ยประตูผี
นี่
นี่ประตูผีประตูผีของหมู่บ้าน
คืออะไรอ่ะแต่เราต้องไปศึกษานะว่าคือยังไม่รู้รายละเอียดเดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวจะ นี่ประตูผีหรือประตูหมู่บ้านล้อของเหรอ สร้างไว้เพื่อป้องกันสิ่งเลวร้ายเข้ามาในหมู่บ้านเชื่อว่ามีเทพเจ้าคอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแลรักษาไม่ให้ภูตผีมาทำร้ายสมาชิกในครอบครัวและชุมชน
สาธุ
Oh my นี่ God. นี่ที่พี่เขาบอก เป็นหุ่นเฝ้า เป็นหุ่น
อ๋อห้ามจับอันนี้ชาวบ้าน
เป็นหุ่นไม้แกะสลัก
ที่บอกมาเมื่อกี้ครับเนี่ยบอกห้ามจับเด็ดขาด
นี่ค่ะ
ถ่ายได้นะครับแต่ห้ามจับเด็ดขาด
เข้าไปถ่ายรูปได้
นี่เป็นประตูผีของหมู่บ้าน คือมันไม่ได้รกร้างนะทุกคนแต่ถ้าวันประเพณีมี
สตอ
ปีที่มีประเพณีเนี่ยเขาก็ดูแลทำความสะอาดเขาก็ทำพิธีกันปกตินะอันนี้ให้ดูก่อน
จะทำพิธี
ประมาณนี้นะ
เป็นความเชื่อ
ออกจากตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูสะพานไม้กันต่อนะทุกคนไป
แบบว่าเนาะน่ารักอะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สะพานไม้คลาสสิกนะคะของที่ผาฮีนะคะ ก็จะเป็น feel นี้สะพานไม้ล่มก็จะเป็นแบบสีสันเดินเดินเป็น one way นะทุกคนค่าเข้า20 บาท
ค่าเข้า 20 มันประมาณกี่เมตรนะ
ใช่เดิน 300 เมตร
ที่พี่เขาบอก 300 เมตร
300 เมตร ใช่แล้วในระหว่างทางที่เราเดินไปก็จะมี ต้น เขาบอกว่ามีเมล็ดกาแฟมีอะโวคาโด มีมะระหวานแล้วก็มีอันเนี้ยไม่รู้ดอกอะไรเขาเรียก
โกโก้อะไรอย่างเงี้ยด้วยไหม
ดอกบัวตองไหมอ่ะเนี่ย
ใช่
ระหว่างทางก็จะเป็น feel นี้
ไปเดี๋ยวลองเดินไปดูกัน
ข้างบนเป็นหมู่บ้าน
ครับ
ที่เราพัก
เหรอ
ใช่
โอเคไป ตอนนี้ก็มาถึงทางเดินขึ้นสะพาน
เมื่อกี้
ฮะ โอ้ย
โอ้ย
ชันนิดนึงแต่ไม่ลื่นนะ
มันไม่ลื่นหรอกเพราะว่า มันเป็นไม้ไผ่มัน
เนาะ
ก็ไหลลงไป
เดินได้ครับทุกคนไม่ลื่นด้วย
บอลมองลงไปสวยกว่าแกลองกลับด้านดิ
ลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้ทางขึ้น ไหมเราจะเดินไล่ลำดับขึ้นมาเรื่อยๆสะพานเนี่ย
ไปยัง
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปนะครับนี่จะมี นี่ เป็น ลูกกลมๆใสๆ เป็นแบบที่นั่งอย่างนี้ นี่ ให้ดู มุมนี้ นี่ สำหรับ เข้าไปนั่งถ่ายรูปตรงนี้วิวจะเห็นทั้งหมดที่เป็น ด้านบนตรงนี้นะครับที่เป็นสะพานไม้ นี่ฮะ ลมเลียงเลียงเลียงเนี่ยคือสะพาน ก็จะอยู่ด้านบนของสะพานไม้ ตอนนี้วิวสวยมากนะครับหมอกหนาคุมเขาอยู่ แบบนี้เลย ไปดูตรงอื่นต่อ หอคอยรอรัก ไม้ไผ่ น่าจะเป็นจุดสูงสุดเนาะนี่
ดูอากาศดิ
อากาศวันนี้สุดยอดเลยนะครับ
คือมันมีหมอกตลอดเวลาเหมือนที่นี่ไม่มีแดดอะเหมือนเป็นหมู่บ้านแบบไร้แสงแดด
ใช่ ใช่
แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดอีกหนึ่ง
ปะโถนี่มันนอร์เวย์ชัดๆ <laughs>
ป่ะนี่เขาให้บอกให้เดินตามร่มไป ถ้าหลงทาง
ยังไม่จบตรงนี้เนาะต่อไปจะเป็นเริ่มเป็นทางลงนี่ ไปเรื่อยๆเนาะ
เขามีจุดให้แวะถ่ายรูปด้วยนะเห็นไหมตรงนู้นอันนั้นนะไปถ่ายแล้วนะ
เป็นทางลง
มีธงชาติไทยอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ก็มีธงชาติไทย ที่มีธงชาติไทยตรงนี้
รู้
เรื่อยๆก็เพราะว่า
ไม่ถ้าข้ามจากธงชาติไทยไปก็เป็นประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่ตรงนี้มันจะติดกับ
คือน่าจะสิ้นสุด
พรมแดนเพื่อนบ้านนะ ก็จะมีธงชาติไทยปักตรงนั้นตรงนี้เป็นระยะระยะนะครับ
ก็จะมีประมาณนี้นะคะสะพานไม้ของผาฮีนะคะจะเป็น feel แบบว่าเดินชมขุนน้ำนางนอนถ้ำขุนน้ำนางนอนถ้ำหลวง
ถ้ำหลวงจะอยู่ทางด้านนั้นเราจะเห็นอยู่ตรงนั้นถ้าอยู่ด้านบนจะมองไปเห็นเลยครับ
อยู่ข้างหน้าก็คือเรา
ถ้ำหลวง
อุ้ยเมฆลงมาต่ำ
ระยะการเดินก็อยู่ประมาณ300 เมตร ก็จะมีประมาณนี้นะตูนเนาะ เหมือนกันหมด
แต่พี่เขาบอกว่าตรงข้างล่างมีทุ่งดอกไม้
ข้างบนจะมีร้านกาแฟมีห้องน้ำนะครับจากที่เดินผ่านมาแล้วออกจากนี้ไปก็จะ ถ่ายรูปเล่นตามทุ่งดอกไม้ได้นะก็จะมีประมาณเท่านี้สำหรับ สะพานดำไป
สะพานไม้ไผ่
สะพานไม้โอเค
สะพานไม้ไผ่ผาฮี
สะพานไม้ไผ่
เดินมายังไม่รู้เลยต้นกาแฟอันไหนต้นอะโวคาโดอันไหนต้นอะไร
ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากสะพานไม้แห่งนี้แล้วเราจะกลับไปที่พักนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆโทรตามว่าอาหารเย็นพร้อมแล้วนะครับ ที่ที่พักจัดให้เดี๋ยวเรากลับไปดูกันว่ามีอะไรทานบ้างปะไปดูกันเลย
นี่นะครับเป็นอาหารที่ เสิร์ฟมาพร้อมกับที่พักไม่ได้สั่งมาเพิ่มเติมอะไรนะอันนี้ เป็นส่วนของอาหารที่ได้จากที่พักเลย ก็ได้หลายอย่างมากๆเลยนะครับ พี่เขาก็วันนี้ก็มีเบิ้ลไข่ให้ ไข่เจียวเบิ้ลให้แล้วก็ต้มจืดก็เบิ้ลให้เพิ่มเป็นอย่างละ2 ที่นะ
หนูขอแบบพี่ด้วย
อันนี้ตอนเย็นเลย สำหรับอาหารก็จะเสิร์ฟประมาณ6โมงตรงเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวให้ว่า
ก็คือ6โมงตรงให้มาเจอกันที่
อันนี้หั่นใส่นี่เหรอ
ล็อบบี้ด้านบน ก็ อาหารพี่เขาก็จะทำเสิร์ฟมาเป็นชุดๆแบบนี้
ใส่จานนี้แหละแต่มันเป็นที่วางช้อนวางส้อมไม่เฉย
เลย
เดี๋ยวทำให้
หลังจากจบจากอาหารเย็นเราก็จะขอตัวแยกย้ายไปพักผ่อนแล้วนะทุกคน แล้วเจอกันตอนเช้านะครับ ไปดูว่าตอนเช้าจะมีเมนูอะไรบ้าง ไป
ตอนเช้าก็จะมีบริการเสิร์ฟอาหารเช้าไม่เกิน 10 โมงนะครับ ขึ้นมานั่งกิน ที่ด้านบนนี่ เขาก็จะทำมาร้อนๆเลยนะครับ มาเสิร์ฟก็จะเป็นข้าวต้มทรงเครื่องอร่อยมากครับ กินกับผัดผักน้ำมันหอย แล้วก็มีไข่ต้มไข่ลวก แล้วก็มี ข้อไก่ เป็นอันนี้ไก่ไม่ใช่
ไก่ทอด
ข้อ อันนี้ไก่เลยสับเป็นชิ้นไก่ทอดเกลือ
ค่ะทอด
สมุนไพร
อันนี้ก็เป็นผักที่ชาวบ้านปลูกเองทุกอย่างเป็นแบบ
คือดีมาก ผักชาวบ้านปลูกเองปลอดสารพิษครับ
ออร์แกนิก
อันนี้มันเป็นแบบของชาวบ้านเขาแบบทำขึ้นมาให้ทางรีสอร์ทเนี่ยชอบทำให้นักท่องเที่ยวกิน
สำหรับหมู่บ้านผาฮี้หรือผาฮี้วัลเล่นะครับ หลังจากที่เราพาไปดูแล้วเมื่อวานจุดเช็คอินต่างๆนะครับ แล้วก็ สถานที่ที่สำคัญต่างๆในหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้า หากมีที่อื่นหรือที่ไหนน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูกันอีก สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ